สองลูกเลยเว้ย เฮ้ยพักหลังๆไม่เจอชุดเกราะเลยวะ เฮ้ย คนปะ
ไม่รู้กูยังไม่ถึงยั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 งไม่ใช่กู
พี่ปะ
กูยังหาไม่ถูกเลยเนี่ย
อุ๊ยเฮีย
อ้าว ไอ้ก๊อต
กูโดนแล้วกูโดนแล้วกูโดนแล้ว
ตายยัง
ยัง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  มันมันอยู่ตรงไร่ไร่อะพี่
ไล่ๆใช่ไหมแป๊บนึงกูใกล้จะถึงละ
อ่ะ มันอยู่ตรงสวนอะ
ส่วนไหนวะ
มันมันใส่ผ้าผ้าไอ้โม่ง
ส่วนไหนวะ ตรงไร่ที่เป็นบ้านใช่ไหม
ไม่ไม่ไม่ตรงปืนเลยครับตรงค่ายอะที่มันมีสวนข้างหลังอะ สวน สวนผลไม้อะ
อ๋อชิบหายแล้วอยู่ที่กูนี่หว่าตรงรถบรรทุกป่ะมึงอยู่ไหนในตอนเนี้ย
ผมอยู่รถบรรทุก
โอเค
พี่เห็นมันยัง
ยังยังยัง
สัตว์เอ้ยไม่น่าบ้าจี้เลย แม่งรู้ตำแหน่งหมดเลยสัตว์
ใครยิงอะมึงยิงเหรอ
<laughs> ไม่ใช่มันยิงผม ซอมบี้แม่งไล่มันละ
ตรงไหนมันอยู่ไหนละ
มันอยู่ที่เดิมอยู่ที่เดิม
ไม่ใช่ เอาเหี้ย เอาเหี้ย โอ้ยเหี้ยเจอกูไอสัตว์สวยแล้วไอ้เหี้ย ไอ้ก๊อตก๊อตก๊อตเอาหน่อย
อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ย อีแค่มองไม่เห็นว่ะ
นู่นมันไปนู่นละ
มืดอะ ไปไหนวะ
มึงอยู่ไหนเนี่ย
ไม่ไปไหนหรอ
ไม่มึงอยู่ไหน
ผมอยู่ค่าย
โอเคนั่นมึงใช่ไหมไอ้
อยู่ตรงสวน
ไม่ใช่หมวกแดงแล้วใช่ไหมมึงอะ
ไม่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 ผมหมวกเขียว
นู่นมันวิ่งไปทางนู้น วิ่งไปทางหลังห้องน้ำอะแถวนู้นอะ
หลังห้องน้ำก็ต้องผมเลย
เอ้ย ข้างหลังมึงไอ้ก๊อต
อุ๊ย
ใจเย็นมึง กูยิงโดนกูยิงโดนกูยิงโดน ตายยัง
พัน ล้มแล้วล้มแล้วไม่รู้ว่าตายไหมผมขอพันแผลกัน
เออ ข่วยซอมบี้นี่ก็เหี้ยเกิน
ตาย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 
โอเค กูว่าเดี๋ยวตีน่าจะมาแล้วล่ะ
ยิงกูเย็ด
ใจเย็นก็ใจเย็น
หน้าหี
ก็ใจเย็นก็ใจเย็น รีบรีบรีบเลยรีบเอาของแล้วรีบไปเลย
รู้รู้รู้ผมรู้กัน ยังไม่มีชุดเกราะด้วยเสร็จกูเสร็จกู
ฮะ โอ้อาหารเพียบเลย โหแล้วของกูว่างมากกูเอาได้หมดเลยเนี่ย
อืม
ปืน โหรองเท้าดีด้วย
ซอง
พอดีเลยรองเท้ากูเสียพอดีเลย ชุดมันนะ อย่าเก็บของกูนะไอสัตว์ เอา
อะไรอ่ะ
เอาชุดมันเสียเหมือนกัน ปืนอะไรวะ ลูกซอง
ไอ้เฮีย
เฮ้ยพัวไอ้ก้อน
เอ้ยจริงดิ
เออ
ไป
หยิบพัวปะ หยิบพัว
เออผมหยิบ
หยิบมาหยิบมาได้ปะ
ได้ได้ของว่างไป
โอเค thank you เพื่อน
ตั้งบ้านกัน
ก็
โง่จัด
<laughs> มึงก็เกือบโดนมันยิงแล้วถ้ากูไม่ช่วยอะ
เอ้ยผมผมลืมไปอย่าง แร่แม่ง เอ้ย
เออ
เป้ดีนี่หว่าขอละ เทียบสภาพก็ไม่ไหวละเป้
กูยิงโดนนะเว้ย
สุดยอดเลยครับ
ไอ้เหี้ยดูดิคนใจบาปอะ โอ้โห
แร่แร่
คนใจบาปไอ้ก๊อตไอ้คนใจบาปไอ้ชั่วเอ้ยคนใจบาป
เอ้ยมันถอยหลังไม่ได้แล้วพี่เส้นทางเนี้ย เราต้องกินเนื้อมนุษย์